สวัสดีครับทุกคน หลายคนอาจจะเห็นผมประสบความสำเร็จในวันนี้ แต่เบื้องหลังมันไม่ได้ง่ายเลย ย้อนไปเมื่อ 5 ปีก่อน ผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ฝันอยากเป็นนักกีฬา ผมเริ่มฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน เช้า กลางวัน เย็น ซ้อมแล้วซ้อมอีก บางครั้งก็ท้อแท้ ทำไมมันยากจังวะ ผมเคยบ่นกับตัวเองแบบนี้หลายครั้ง แต่ผมก็บอกตัวเองเสมอว่า ถ้าอยากสำเร็จต้องมีวินัย ผมตื่นตี 5 ทุกวัน วิ่ง ซ้อมเวท ควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด ไม่ยอมให้ตัวเองหลุดจากตารางแม้แต่วันเดียว มีคนถามผมว่าทำไมถึงทำได้ขนาดนี้ ผมตอบไปว่า ผมไม่ได้เก่งกว่าใคร ผมแค่มีวินัยมากกว่า สุดท้ายความพยายามของผมก็ไม่สูญเปล่า ผมได้เป็นนักกีฬาอย่างที่ฝันไว้ และยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองด้วยวินัยที่เข้มงวด จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการโชคช่วย แต่มันมาจากการฝึกฝนอย่างมีวินัยและไม่ยอมแพ้ครับ